เบา เย็นติดตั้งง่ายหลังคา KINROOF เยี่ยม ทุกๆคนเขาก็ถามที่ผมอยู่ตรงกลางนี้ใครก็มาถามว่าเอออาจารย์เป็นยังไง หลังคามันหลังคาอะไรทำไมมันไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาเขาก็ถามกันคือเขาไม่ค่อยเห็นนะคนผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่เห็นชายคาคือเดี๋ยวนี้มันจะเห็นเยอะเพราะผ่านทางโน้นก็เห็นผ่านทางนี้ก็เห็น สวัสดีครับครับผมชื่อช่างชาลีสิงหธรรมนะครับเป็นผู้รับเหมาโครงการดอนหันหนึ่งและดอนหันสองนะครับที่ทำมาแล้วหนึ่งโครงการคือดอนหันหนึ่งเป็นสามสันลอนนะครับอันนี้ก็ดอนหันสองก็เรียกว่า snap lock หลังคาตัวนี้ดีหนึ่งเสียงไม่ดังสองคือมันเย็นไม่ร้อนแล้วก็เวลามุงเดินง่ายมันไม่ลื่นแล้วก็ไม่ร้อนไม่แสบตาเวลาเราขึ้นมุงข้างบนไม่เหมือนถ้าเป็นสีใสๆเนี่ยมันจะแสบตาและจะลื่นน้ำหนักยกง่ายอยู่คือคือหลังคามันแข็งคือถ้ามันแข็งเวลาเรายกขึ้นมันจะไม่อ่อนไม่โยกเยกและวางขึ้นรูปได้ง่ายเพราะมันตรงมันแข็งนะที่มันหนามันทำให้เราติดตั้งง่ายขึ้นสองหลังนี่ติดตั้งอยู่ก็ประมาณสามวัน ที่หน้างานไม่ได้ตัดนะครับอันนี้คือตัดมาให้ถ้าตัดมานี่มัน ยุ่งยากนิดหนึ่งคือการจัดเข้าแต่ก็ไม่เป็นไรที่เขาให้โค้ดมาด้วยอยู่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่จากจากล่างขึ้นไปบนนะครับหรือจากบนลงมาล่างนี่มันมีระยะความยาวของแผ่นแล้วก็วางไปตามนั้นมุงไปตามนั้นต้องตามโค้ดถ้าไม่ตามโค้ด มันก็เข้ากันไม่ได้การติดตั้งมันไม่ยากหรอกครับมันก็ง่ายมันก็เหมือนเมทัลชีทธรรมดา ก็ถือว่าปกติ ไม่ร้อนไม่เหมือนเมทัลชีทหนึ่งไม่ร้อนสองเสียงไม่ดัง บางครั้งถ้าเมทัลชีทที่บางๆเราอยู่ข้างล่างมันก็จะดังปะแปกปะแปกปะแปกไปเสียงลั่นตัวนี้มันจะไม่ลั่นเพราะมีตัวดึงกันอยู่ครับเมทัลชีทมันจะดังดังมากละแต่ตัวนี้ก็คือมันจะเงียบเสียงมันจะต่างกันอยู่ใช่มันจะไม่ได้ดังตั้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 งอย่างนี้นะก็คือมันจะเป็นเหมือนฝนตกธรรมดาก็อยู่ในร่มธรรมดาเบา เย็นติดตั้งง่ายหลังคาKINROOFเยี่ยม